น้าใหญ่นั่น โอ้ใส่ เออแม่นบ่ ฮะ
งามได้มีต้นเฟิร์นต้นมอส
หกร้อยแปดสิบ
แปดพันนี่ละ
ยังราคาเก่าอยู่บ่
แปดแปดพันสอง
มันสิบ่ลดเนี่ย
สามต้นก็มาเพิ่มอีกสาม เป็นสิบหกต้น
ห่างจากบ้าน
น้ำตกก็งามนะครับ มีต้นเฟิร์นขึ้น
ใหญ่นั่น โอ้ใส่ เออแม่นบ่ ฮะ ก็ยกขึ้น มันเต็มถังอยู่หัน ถังใหญ่ไดซาเศร้าลิตรพุ่นได
เออทางเดียวนั่นแหละ สวัสดีครับ พ่อใหญ่ท่าได้เตรียมความพร้อมสิไปตัดไม้ทำความสะอาดน้ำตกเนาะครับ มื้อนี้สิได้ไปทำความสะอาดน้ำตก เอาไว้ให้ลูกให้หลานเล่นเอาไว้ให้ครูบาเล่นนี่ละ โดดกระจอกกระแจกพอบ่ได้เหยียบต่อ
ซื้อมาเท่าใดนี่พ่อใหญ่
ฮะ
ซื้อมาเท่าใด
โอ้ได้เนาะแปดพันบ่
หกร้อยแปดสิบนี่
แปดพันนี่ละ
ยังราคาเก่าอยู่บ่
แปดแปดพันสองเป็นแปดพันนี่
มันสิบ่ลดเนี่ยบ่
ไปเบิ่งกันเลยอยู่หน้าน้ำตกพุ่นละครับบ่อนทำความสะอาดพุ่นละพี่น้อง
ยามเช้ากัน ยามไปปูผาเนี่ย อ้าว ว่าจะยศเนี่ย
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ดินี่ เปียกไม้อยู่เลย
ลิงเลยงอ
มาไปเกาหลีมันสิย้ายพวกใหม่เนาะ
แน่
มันย่านเป็นต้นงิ้วแค่นั้นเดียวมันขึ้นได้นั่นน่ะพวกลิงมันย่างขนาดเบิ่นวันนี้
โอ้ผ้าไหมบ่ผ้านะ
บ่
มาตัดกอกระสะนะตัดที่ลูกคอนะ
เออเลื่อยโลดแล้วปาดโลดปาดโลด
ปาดแล้วก็ผ้าห้อนเนาะแจไปผูกผ้าแล้ว
อืม
ถูกป่ะผ้า
นี่ได้ผ้าอยู่ในตูบตัวนี้ไปเอาที่นี่กูไปเตียนนี่ เนาะครับพี่น้องสิได้มาตัดคอน ตัดก้อนไม้กระสะหน้าน้ำตกครับทำความสะอาด
จับดีๆเด้อ
ทำความสะอาดครับ เพราะว่า มันเป็นตาหนาเบิ่งนาเลนนาชม
นาทินาส้ม
มีน้ำตกญาติโยมก็ได้มา มาเล่นมาไหว้พระมาเล่นน้ำ มาหาหน่อไม้หน่อตอกกระพักเท่าได้ เฮ็ดสะอาดสะอ้านเป็นตาอยู่ตาชมตาเบิงซะแหล้ว นำทีมโดยพ่อใหญ่ท่า ปูนเพิ่นขึ้นงาต้นไม้ต้นแสงว่าสันต้นแสงมันล่มครับล่มแต่พายุโมดุลพุนละ อืม พอล่มแล้วก็สิได้มาทำความสะอาดสะอ้านแล้ว น้ำตกก็งามนะครับ มีต้นเฟิร์นขึ้นน้ำโขดหินครับ น้ำหนาผาหินครับ อืม งามได้มีต้นเฟิร์นต้นมอด
มันมันนักมันเดือดหมดเนาะ
เออ โอ้เกือบเกือบเกือบ
ข้ามพืชเนี่ย
โอ้หันแล้ว
โอ้โห
ระวังแน่
หน้าเลยนะ
ลงบ่บาดนี้บ่ลงบ่
ข้ามแล้ว
มันใต้เจอผมบอกหินอยู่ แล้วมันมียินยังบอกมันขาดอยู่นี่
พากับบ่ลงดอก บ่ลง
ลงมาลงเอา
คนได้ปากลงเพื่อผมได้ผู้
แม่แท้ตัดขอบง่าก็ดีเจ้าน่ะ
นี่
บ่เจ้าจับน่ะเด้อ
โอ้ยบ่ตัดแล้วลงบ่ได้
ลงมาที่ ยังมากระโดดจะลงไงแล้ว
เนาะครับช่วงนี้กำลังพัฒนาเนาะครับ พัฒนาหน้าน้ำตก ให้เป็นตะเบิงครับพี่น้อง เพราะว่าบัดบ้านเฮามันมีเอกลักษณ์มันมีมนต์เสน่ห์ในตัวมันอยู่แล้วครับ ของตำบลโคกสารครับเฮาต้องมาพัฒนา เอาแรงเอาใจแล้วครับ พี่น้องบ่ต้องหาปัจจุปัจจัยดอก อืม เอานำทีมโดยพญายท่าพาเลาะ คือเก่า มาพัฒนาตัดทำความสะอาด เป็นตะเบิงตะแยงครับ พี่น้อง ธรรมชาติก็สวยงามมีมนต์เสน่ห์นะครับ ของตำบลโคกสารเนาะครับ พี่น้องเนาะ อืม เอาปลาใสเนี่ย
โอ้ยยังยังคิดคำเบาอยู่ ยังหาอยู่ สายเด็ด
เออ มนต์เสน่ห์ก็งามเลยครับ สวยงาม ตำบลอื่นบ่ได้มีคือตำบลโคกสารนะครับน้ำตกไปสิ
นั่นนี่เห็นหน่อยเนาะ
อืม แม่น
โอ้สะอาดขนาดวันนี้เนาะ
เออมันก็เป็นตะเบิ่งเลยเนาะว่าเท่านี้ เขาก็กล้าลงมาเขาก็กล้าลงมาเลยเนาะนี่หกหึมหึมอยู่บ่กล้าแล้ว
สะอาดสะอาดบานนี้
อืม
กันมันก็เป็นแบบนี้นะ
บัดถ้าฝนตกมาดินทรายมันไหลถมมันเองมันดอกตรงนี้เนาะ
สั้นที่เป็นฟาดน้ำเลย
อืม ป่าน ทำไมยกเมื่อได้อยากยกเมื่อไว้บ้านโคกสะอาดพุ่นได้นี่น้ำตกนี่
โยก
หลังจากทำความสะอาดแล้วแต่เราก็ ก็ได้อาบน้ำ ล้างเนื้อล้างตัวเนาะครับพี่น้อง ได้ล้างเนื้อล้างตัว ทำความสะอาดชำระร่างกาย สิ่งสกปรกออกจาก ร่างกายเนาะครับ และ
มีแหงเด้ อันนี้มันเป็นเห็ดมันเป็นเป็นสอง นะครับ มอด มอดมีหมด มอดมอด
เรียง
วิทย์คณิตวิทย์นั่น
เรียงกัน
วิทยาศาสตร์ที่เรียนอยู่กัน
มอส ต้นเฟิร์น ต้นมอส เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิอุดมสมบูรณ์ด้วย สายน้ำ นี่อยู่ป่าหน่อไม้นะครับเนาะ
ทำธัญญาหารทำน้ำลอด
โอ้
น้ำลอดลงพื้น
ทำน้ำรอดเด้อครับ เด้อนี่เด้อ ทำรอด
มันใส
เขาบ้านเปิด บ้านเปิดให้เขาเขายังเฮ็ดอีกสามต้นอยู่ แต่กี้น่ะมีสิบสามต้นเขามาเพิ่มอีกสาม เป็นสิบหกต้น
ห่างจากบ้านเรียนไง เลยก็หันมองโค้งน่ะ
เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าต่อไปครับพี่น้อง พบกับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ
บ้านที่เรา ลงจากทีเรือ ถูกไปที่นี่